ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่านนะครับผม นี่ก็ อ่าเราก็มาลงดินให้กับสามทองนะครับผม อ่า นี่ก็ ลงดินที่นอนใหม่นะครับผม เพราะว่าที่นอนเก่าก็ อ่าน้ำท่วมมานะครับผมก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผมก็เลยจัดที่นอนใหม่ให้กับเด็กๆหน่อยนะครับผมนี่ถอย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 นะครับผมอ่ามาลงแล้วรถละสองร้อยคะแนนนะครับผม อืม นี่นะครับผมก็นี่น้องออมทองกับ อ่าพี่ดาวทองนะครับผมควานเอกไปรับมาจากป่านะครับผม อ่ามาเจอกองดินใหม่เนาะนะครับผม มาเจอกองดินใหม่นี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 ่ อ่าควานเอกก็ผูกก่อนเนาะนะครับผมผูกก่อน นะครับผม อ่าผูกผูกก่อน ผูกพี่ดาวก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวก็ต้องผูกน้องออมทองนะครับมาดูกันว่าอ่าน้องจะ มีความสุขขนาดไหนจะเล่นดินหรือเปล่านะครับผม น้องออมทองก็หิวหิวรอควานเอกควานเอกทำอะไรช้าจังนะครับผม อ่ากว่าจะจะเสร็จเนาะนะครับผม ไปจะเอาโซ่ลงแล้วนะครับผมก็ ต่อไปก็เป็นคิวของน้องออมทองนะครับผมพี่ดาวก็เล่นเลยเล่นใหญ่เลยเออกินกินด้วยกินด้วยเล่นด้วยเอา เต็มที่เลยนี่ก็ที่นอนใหม่นะครับผมเพราะว่าที่นอนเก่าก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผม เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผมก็เลยจัดที่นอนใหม่ให้เด็กๆเพราะว่าเป็นดินใหม่เนาะนะครับรถละสอง หกล้อนะครับผมรถละสองร้อยคะแนนนะครับผม นี่นะครับผม จัดเลยนะครับตึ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 บ อืมเสร็จไหมเนี่ยเสร็จไหมเนี่ย อ่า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  อ่าควานเอกผูกแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเล่นได้เลยนะครับน้องออมทองน้องออมทองเป็น ช้างขี้เล่นนะครับผมโตแต่ตัวนะครับแต่ว่าใจยังเด็กอยู่นะครับ อ่าเล่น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  อ่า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 นี่นะครับถูกใจเลยตึบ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  โอ้โอ้อิชอิชอ้วนของเราเอออ้วนอ้วนดาวนี่ ก็ไม่ สนใจนะครับผมอ้วนดาวกินก่อนกินก่อนนะกินเสร็จเดี๋ยวเล่นด้วยนะครับผมแต่เอาน้องออมทองนี่เล่นอย่างเดียวนะครับผมไม่สนใจเลย อ่ากินอ่าเล่นอ่าโดนดินไหมถูกใจมากเลย โยนซ้ายโยนขวาโยนซ้ายโยนขวาอ้าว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 เออ เออนี่นะครับท่าถนัดเลยก็คือเอางาทิ่มลงดินนะครับผมเกรดห้าเป็นรถแมคโครนะครับผมอ่าทองเพิ่มก็มาเล่นด้วยนะครับทองเพิ่มโอ้ทองเพิ่มมาเล่นดินด้วยนะครับผมทองเพิ่ม อืมเอสเอ้ยเอ้ยเออขาขึ้นนะครับผมขาขึ้น อ่าโอเค นะครับนี่ เล่นด้วยหิวด้วยนะครับผมก็ อ่ารับเด็กๆมาจากป่าเนาะนะครับผมนี่นี่อ๋ออ๋ออ๋อถูกใจเลยนะครับผมเห็นน้องมีความสุขเราก็ ดีใจนะครับผมอันนี้ก็เป็นคะแนน ของอ่าที่เราไปแห่งานมานะครับผมก็จัดงวดนี้ก็เลยจัดอ่า ดินให้กับเด็กๆนะครับผมอ๋อ อ่าก็เล่นก่อนนะครับเล่นก่อนกินก่อนควานเอกก็ไปเอาอ้อยมาให้กินนะครับผมเอามาให้กินก็ อ่าน้องก็ต้องกินก่อนเนาะนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ